รายงานการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน ครั้งที่สอง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดิฉันนางสาวเบญญา ปานสัสดี ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดมังคลาราม ได้รับบรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อมูลการปฏิบัติหน้าที่ สอนวิชาภาษาไทย ชั้น ป สาม และ ป สี่ วิชาหน้าที่พลเมือง ชั้น ป สอง และ ป สาม วิชาดนตรีศิลปะ ชั้น ป สอง และ ป สาม วิชาเสริมทักษะภาษาไทย ชั้น ป สาม วิชาลูกเสือ ชั้น ป สาม วิชาชุมนุม ชั้น ป สาม รวมทั้งหมด ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะ ตอนที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนวัดมังคลาราม ได้จัดการเรียนการสอน สอง รูปแบบ คือ On Hand และออนไลน์ ดิฉันได้ศึกษาหลักสูตรสถานศึกษา และจัดทำแผนการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทยชั้น ป สี่ จัดหาสื่อและนวัตกรรมการสอนที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มที่ ทั้งรูปแบบการเรียนออนไลน์และ On Hand มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้หลากหลายวิธี เช่น ประเมินจากการส่งชิ้นงาน การทดสอบผ่าน Google Form การทดสอบความรู้ผ่าน WordWall และประเมินจากการปฏิบัติจริงของนักเรียน โดยให้นักเรียนส่งคลิปผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก กลุ่มรายวิชา ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน เป็นคุณครูประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ดิฉันจัดห้องเรียนไว้พร้อมเสมอ เพื่อต้อนรับนักเรียนเมื่อสามารถกลับมาเรียนได้ตามปกติ การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้จัดการเยี่ยมบ้านในรูปแบบออนไลน์ ผ่าน Google Meet และ Google Form ติดตามดูแลนักเรียนที่กักตัวในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า มีช่องทางที่สามารถติดต่อกับผู้ปกครองที่หลากหลาย เช่น ไลน์ เฟซบุ๊ก และได้จัดการประชุมผู้ปกครองออนไลน์ผ่าน Google Meet ในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ดิฉันได้รับเลือกให้เป็นผู้ตรวจข้อสอบ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก วิชาภาษาไทย รูปแบบอัตนัย ในวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีผลปฏิบัติงานเป็นไปตามมาตรฐานอยู่ในระดับดี เข้ารับการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครูผู้ช่วยครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ผ่านการทดสอบดำเนินการทางวินัย การรักษาวินัย ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสอง โดยผ่านเกณฑ์การประเมิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เข้าร่วมอบรมออนไลน์ หลักสูตรการใช้สื่อดิจิทัล เพื่อยกระดับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนและรูปแบบออนไลน์ ในวันที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ดิฉันได้จัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคลในระบบ จัดทำจุลสารประจำเดือน จันกระเพาะจุลสาร เป็นครูผู้รับผิดชอบเขตความสะอาดสีเขียว ของนักเรียนชายชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ตอนที่สอง การประเมินการปฏิบัติงานในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ดิฉันมีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ในการแจกเงินอาหารกลางวัน และเงินช่วยเหลือบรรเทาภาระการใช้จ่ายด้านการศึกษา โดยมีหลักฐานการจ่ายเงิน สามารถตรวจสอบได้ ดิฉันปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด ดิฉันมีความตั้งใจในการทำงาน ตรงต่อเวลา และพร้อมอุทิศเวลา ให้แก่ราชการ ทั้งในเวลาราชการและนอกเวลาราชการอย่างเต็มที่ ดิฉันมีจิตสำนึกที่ดี ไม่เลือกปฏิบัติต่อผู้รับบริการ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน ผู้ปกครอง หรือผู้มาติดต่อราชการ โดยยึดหลักทุกคนมีความเท่าเทียมกันในสังคม ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพอยู่เสมอ เพื่อให้มีความรู้และเท่าทันโลก ดิฉันรักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร เข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียน ชุมชน และสังคม ตามวัฒนธรรมและประเพณีไทย วิทยาการที่ก้าวหน้ากำลังเปลี่ยนแปลง แบบแผนชีวิตของเราผลักดันให้เราเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ในฐานะของครู เราต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอ ขอบคุณค่ะ